วินาศสันตโรอย่างแรงนะคะ หากคุณมี mindset ที่แยกไม่ออกระหว่างคำสองคำนี้ค่ะ นั่นก็คือคำว่ากิจการกับคำว่ากิจกรรมค่ะ และตอนนี้นะคะหมวยก็มายืนอยู่บริเวณห้างเซ็นทรัลนะคะ ซึ่งเป็นสาขาหนึ่ง มีผู้ประกอบการเป็นจำนวนมากเลยนะคะ ที่กลับมาเปิดร้านค้ากันนะคะ หลังจากที่ กลับมาจากเทศกาลสงกรานต์ซึ่งก่อนหน้านี้ร้านค้าเนี่ยก็จะบางตากว่าช่วงหลังสงกรานต์นะคะ คุณอาจจะไม่ทราบนะคะว่ามีผู้ประกอบการเป็นจำนวนมากที่เขาต้องการที่ปรึกษาทางธุรกิจ ซึ่งหนึ่งในจำนวนนั้นน่ะก็อาจจะเป็นคุณก็ได้ค่ะที่เป็นที่ปรึกษาทางธุรกิจ สิ่งที่ผู้ประกอบการทั้งหลายเนี่ยเขาต้องการเนี่ยไม่ได้มีอะไรไปมากกว่าการที่เขามียอดขายที่เพิ่มมากขึ้น สิ่งแรกนะคะที่ที่ปรึกษาทางธุรกิจเขาจะดูนะคะว่าผู้ประกอบการรายนี้เป็นยังไงบ้าง สิ่งแรกเขาจะไม่ได้ดูหรอกค่ะว่ามีกี่สาขา เขาจะไม่ได้ดูเงินในกระเป๋าสตางค์นะคะว่าผู้ประกอบการรายนั้นมีเงินในกระเป๋าสตางค์เท่าไหร่ เขาไม่ได้ดูหรอกค่ะว่ามีบ้านกี่หลังมีรถกี่คัน แต่สิ่งที่เขาจะดูนั่นก็คือ mindset และ roadmap ที่ผู้ประกอบการนั้นๆมี แล้วก็สิ่งที่ผู้ประกอบการนั้นส่งต่อคุณค่าไปยังสินค้าและบริการที่เขามี ว่าเขาจะส่งต่อคุณค่าในลักษณะไหนและเป็นยังไงบ้าง เป็นไปกี่รูปแบบบ้าง กิจการก็คือการที่คุณเนี่ยมีต่อสินค้าและบริการของคุณใน passion ที่คุณมี เพื่อที่จะส่งต่อคุณค่าของสิ่งนั้นๆให้กับผู้คน อันนี้คือกิจการมันเริ่มจากตัวเราก่อนนะคะ ส่วนกิจกรรมเนี่ยมันจะเป็นตัว supporter กิจการของคุณนะคะว่ากิจการของคุณเนี่ยจะมีตัว support แบบไหน คุณจะมี strategy ยังไง คุณจะปรับเปลี่ยนยังไงใน roadmap เส้นทางที่คุณเดินเนี่ยในอีก 5 ปี 10 ปีเนี่ยคุณจะทำยังไงให้กิจการของคุณเติบโต และกิจการของคุณขยายสาขา อันนี้คือกิจกรรมที่ support อาจจะเป็นในเรื่องของโปรโมชั่น อาจจะเป็นในเรื่องของการที่คุณส่งต่อสินค้า ที่มันมี เขาเรียกว่าอะไรอะมีลักษณะที่มีรูปแบบไม่เหมือนใคร ก็อาจจะเป็นในรูปแบบของการส่งต่อสินค้าและบริการก็ได้ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในรูปแบบของกิจกรรมนะคะ หรือคุณอาจจะมีการทำแรลลี่ หรืออาจจะทำเป็นโปรโมชั่นอะไรบางอย่างนะคะ เพื่อที่จะทำให้กิจการของคุณเนี่ยมีคนเข้ามาใช้บริการเยอะขึ้นนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำกิจการ หรือคุณจะทำสนุกสนุกเป็นกิจกรรมเล่นๆ คุณอาจจะเป็นมือขายที่เป็นมือขายสมัครเล่น แต่ว่าปิดงานขายทุกครั้ง ก็ขอแสดงความยินดีกับคุณด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าชอบคลิปวิดีโอในแนวสาระประโยชน์ในเรื่องของการพัฒนาธุรกิจ ก็ฝากติดตามช่องหน้าบานเป็นจานเชิงด้วยนะคะ
ที่ครั้งได้ไม่